ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอมเมดี้
สำหรับคนที่จะไปแข่งรถแข่งอะไรเลิกซื้อแชมเปญครับเราใช้โซดายืนเดี่ยวครับ รสชาติเปรี้ยวกินแล้วเยี่ยวขัดๆครับโซดายืนเดี่ยว
ตอนเราเอมาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้จะ ผมผมทำตัดต่อใช่ป่ะผมจะมาเล่าเรื่องตอนที่ผมไปเจอพี่โน้ตอุดมครั้งแรกและที่ผมได้ไปทำงานกับเขา ก็คือ ต้องต้องบอกกันว่าแบบคือพี่โน้ตเนี่ยคือแบบคือไอดอลเลยไอดอลในดวงใจแบบว่าโอ้โหดูตั้งแต่เดี่ยวหนึ่งอ่ะเคยคิดไว้เสมอเลยนะว่าแบบเฮ้ย ถ้าถ้าได้ไปเจอถ้าได้ไปเจอพี่โน้ตอ่ะแบบเออเราจะเข้าไปคุยอะไรอะแกวะ แล้ววันนั้นมันก็มาถึง วันที่แบบวันนั้นผมไปงานงานหนึ่งแล้วผมก็เจอพี่โน้ตพี่สมมติแบบเนี่ยพี่โน้ตนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะผมก็แบบ เฮ้ย เฮียพี่โน้ตนั่งอยู่ตรงนู้นอ่ะ แล้ว เราเราเจอไอดอลอ่ะเราเจอไอดอลที่เราชอบมากแบบ เราจะเข้าไปคุยอะไรกับแกวะคือมันต้องเป็นแบบมันต้องเป็นคำพูดที่แบบ คือเขาจะต้องจำเราได้อ่ะเข้าใจปะมันมีโอกาสเดียวในชีวิตอ่ะคือแบบ พี่โน้ตต้องจำเราได้แล้วก็แบบ เอ๊ะนั่ง นั่งนั่งนึก โอเคกลั่นมาจากใจเลยนะเดินเข้าไปหาพี่โน้ตบอก เออ พี่โน้ตครับคือว่า พี่พอมีงานอะไรให้ทำไหมครับ <laughs> ช่วงช่วงนั้นตกงานช่วงนั้นตกงาน แล้วพี่โน้ตพี่โน้ตเขาบอกว่าฮะ อ๋อเหรอเออแล้วมึงทำอะไรเป็นบ้างอ่ะบอกอ๋อก็พอพอตัดต่อได้ครับ อ๋อ โอเคงั้นเออ งั้นพรุ่งนี้มึงมาที่ออฟฟิศเฮียเลยบอกฮะไอ้เชี่ยง่ายง่ายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วเขาก็ให้ที่อยู่มาผมก็ไปพอดีพาณิชย์ ไปเจอพี่โน้ตปุ๊บพี่โน้ตเขาก็แบบว่าโอเคอ่ะเอมึงมานี่นะมึงตัดต่อใช่ไหม คืองานแรกที่พี่โน้ตมอบหมายให้เนี่ยคือที่ออฟฟิศพอดีพาณิชย์เนี่ยเขาจะมีคอมอยู่ตัวหนึ่งซึ่งคอมเนี้ยพี่โน้ตเขาบอกว่าเนี่ยเอในเนี้ยมันจะมีไฟล์วิดีโอเยอะแยะไปหมดเลย เป็นพันเป็นหมื่นอันอะ แต่เฮียไม่เคยจัดเลยเฮียไม่เคยจัดว่า คือเฮียถ่ายไปเรื่อยอะเวลาพี่โน้ตไปไหนเนี่ยไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศอะไรเงี้ยพี่โน้ตเขาก็จะให้คนคอยถ่ายตลอดทีนี้ไฟล์มันจะเยอะมากเอมึงจัดนะมึงจัดว่าอันไหนฮาไม่ฮาอันนี้อันนี้อยู่ประเทศอะไรอันนี้อะไรอ่ะมึงนั่งดูไปเลย เราก็แบบโอ้โหเฮียอยู่ดีเหมือนมาทิ้งทิ้งทิ้งคอมตัวนี้มาให้เราอ่ะเราก็มานั่งดูว่าแบบเอ๊ะ ตอนแรกมันก็เหมือนจะน่าเบื่อนะพอดูไปดูมาเฮ้ยชักเพลินไว้มันเหมือนเราดูอะไรวะมันเหมือนเราดูแบบ unseen เดียวอ่ะ เพราะมันจะมีอันที่แบบพี่โน้ตเอาไปเล่าแล้ว แต่มันแต่มันจะมีอีกหลายอันที่แบบว่าเฮ้ยแกยังไม่ได้เอาไปเล่าแล้วเราก็นั่งดูไปเรื่อยๆอันที่เพลินที่สุดคือ ประเทศอินเดีย ที่พี่โน้ตเคยไปเล่าแล้วทีเนี้ยพี่โน้ตเขาจะถ่ายอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยทีนี้ประเทศอินเดียเนี่ยมันจะเป็นประเทศที่เหมือนว่า มันดูยังไงมันก็ล้ำจินตนาการอ่ะ เราคาดไม่ถึงเลยว่าคลิปแต่ละคลิปที่เรากดไปเราจะไปเจออะไรบ้าง มันจะมีอาหารข้างทางอินเดีย ผมนั่งดูไว้จ้ะอาหารข้างทางอินเดียเนี่ยมันจะทำให้ผมนึกคำได้คำหนึ่งเลยก็คือ เอ่อรสมือแม่ <laughs> คือทุกร้านเนี่ย ทุกร้านเนี่ยทำอาหารด้วยมือหมด ผมก็นั่งดูไปพี่โน้ตไปเจอร้านยำร้านหนึ่งเป็นคุณแม่คนหนึ่งนั่งเก้าอี้เหมือนเก้าอี้ซักผ้าอ่ายำคือแบบเหมือนอ่ะโอเคอ่ะจะเอายำใช่ไหมอ่ะเอายำมามามาแม่จะยำให้ ก็มี มีเหมือนเป็นจานสังกะสีอ่ะจานสังกะสีอย่างนี้แล้วก็จะมีเครื่องปรุงมีมีพริกมีหอมใหญ่มีอ่ะกุ้งแห้งอะไรก็แล้วแต่อ่ะแม่ก็เริ่มจากการตักน้ำยำก่อนตักยังไงเอามือวัก เอามือเอามือวักน้ำยำมาใส่เสร็จอ่ะเครื่องปรุงหยิบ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 อ้าวอ้าวคนนี้มาจ่ายตังค์ใช่ไหมอ่ะใช้มือเปล่าหยิบเงิน มือเปล่าหยิบเงินปุ๊บใส่กระเป๋าหันไปข้างๆข้างๆมีตะกร้าเน่าๆอยู่ล้วงเงินทอนกุ้งแกงกุ้งแกงกุ้งแกงเหนียวเหนียวอย่างนั้นอ่ะอ่ะคืนไปทอนเสร็จก็มายำต่ออ่ะยำยำเสร็จหยิบ ไอ้อะไรนะวุ้นเส้น หยิบวุ้นเส้นมาใส่น้ำอ่ะละลายให้วุ้นเส้นมันอ่อนเสร็จมาใส่อ่ะยำต่อยำยำสักพักคันหัวแม่ก็เอามือมาเกาหัว เกาทั้งน้ำยำนั่นน่ะเกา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 เสร็จอ้าวยำต่อยำยำยำอ่าเสร็จแล้วลูกเอ้ยน้ำยำ อ่ะยำเอา เสร็จเขาก็เอาจานให้อ่ะเอาไปยำพี่โน้ตก็นั่งกินไป <laughs> เสร็จเสร็จอ่ะกินไปทำไมกินยำแล้วคอมันจะแห้ง ร้านถัดไปจากร้านยำแตงโมปั่น แตงโมปั่นเครื่องปั่นมีไหมไม่มี วิธีทำก็คืออ่ะแตงโมปั่นใช่ไหมอ่ะเอาแตงโมปั่นเอาแก้วตั้งปึ้งเอาแตงโมผ่ามาครึ่งลูกครึ่งซีก ทำไง นิ้ว นิ้ว สวบลงไปในแตงโม เอาปั่นแค่เอาเอาปั่นแค่ไหนอ่ะ <laughs> มันจะ มันจะมันจะเอาปั่นแค่ไหน ถ้าอยากได้น้ำเยอะหน่อยเอาสั่งเขาได้เขาก็จะแบบเอาน้ำเยอะไหมบีบเค้นเข้าไปเค้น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 เสร็จพอมันเริ่มเป็นน้ำได้ที่แล้วเขาก็หยิบไอ้แตงโมนั่นแหละมากรองใส่แก้วกรองใส่แก้วเสร็จอ่ะวางไว้ทีนี้ ทำไมปั่นมันต้องใส่น้ำแข็งดิ ข้างๆมีถังน้ำแข็งอยู่เขาก็เอามือโกรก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 ไม่ให้มันติดเป็นก้อนใหญ่โกรกโกรกโกรก ฟับหยิบน้ำแข็งมากำมือหนึ่ง อัดลงไปในแก้วแตงโม ยังไม่จบยังไม่จบมัน มันยังไม่สวย มันยังไม่สวยเขาก็เอาเศษอะเศษเศษที่เขาขยำขยำไว้อะที่มันยังมันยังพอแบบไม่เป็นน้ำอะเขาก็เอามือกรอบมาอย่างนี้กรอบกรอบกรอบอ่าพอได้เป็นเหมือนคาปูชิโน่อะเอามาโรยหน้าอ่ะเอาไปน้ำแตงโมปั่นจ้ะ พี่โน้ตก็ พี่โน้ตก็กินไป เสร็จทีนี้เอ่อมันก็จะมีร้านอะไรอีกมากมายเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางร้านที่แบบว่า เขาเรียกอะไร พัฒนาการบริการไปถึงขั้นสุดอ่ะ คืออย่างบางร้านเขาเรายังต้องมีจานมีอะไรใช่ไหมลองมีแก้วใส่แก้วอะไร บางร้านเขา เขาบริการให้เราแบบครบครบทุกองค์ประกอบแล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือ เขามันจะเป็นร้านที่แบบเขาจะมีแป้ง แป้งเหมือนแป้งขนมจีบเงี้ย เสร็จแล้วเขาเอามาทอดใช่ไหมทอดเสร็จอ่ามันจะเป็นแผ่นกลมๆประมาณนี้เสร็จแล้วเขาก็เอามือจับจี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 บ ข้างๆจะมีถ้วยน้ำจิ้มอยู่พอเขาจีบจีบจีบเสร็จเขาก็เอาทั้งมือนั่นน่ะจุ่มลงไปในถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> ทีนี้พอเราพอเราจะเอามืออ่ะเออพอเราจะเอามือไปแบบเอาไปหยิบของเขาทำเสร็จแล้วนี่เขาก็แบบชักกลับว่าเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมือเปื้อน อ้าปากเลยอ้าปากอ่าอ่าพอเราอ้าปากปุ๊บเขาก็เอาเอาไอ้นั่นอ่ะยัดใส่ปากมึงมาเลย <laughs> เสิร์ฟถึงปาก มือมือไม่ต้องเปื้อนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น บอกอินเดียเนี่ยสุดจริงๆทีเนี้ยพอพออ่ะเราก็เปิดดูไปเรื่อยๆใช่ไหมเปิดดูไปเรื่อยๆทีละคลิปทีละคลิป มันก็มาเจออีกอันหนึ่ง อันนี้คือแบบ เมื่อกี้รถมือแม่ใช่ไหมอันนี้ทำให้ผมคิดถึงคำได้อีกคำหนึ่งคือ ไม่เลือกงานไม่ยากจน คือมันจะเป็นอาชีพที่เราเรา เราหาไม่ได้อะเราหาไม่ได้จากจากที่ไหนในโลกเนี้ย ในคลิปนะมันจะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาจะถือเส้นเอ็นอยู่เส้นหนึ่งเหมือนเอ็นตกปลาพี่ เอ็นตกปลาแล้วเขาก็จะไปหาเสา เสาสักเสาหนึ่งแล้วเขาก็เขาก็เอาเอ็นเนี่ยไปผูกผูกเสร็จผูกอ่ะดึงแล้วก็ดึงมาดึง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 ให้มันตึงอ่ะ อ่ะให้ทายทำอาชีพอะไร หืม รับจ้างตากผ้า เอาผ้าเปียกใช่ไหมผ้าเปียก ผ้าเปียกใช่ไหมอ้าวพาดไว้ แล้วเขาก็ยืนอย่างนั้นนะจนกว่าผ้าจะแห้งอ่ะ อีกสองวันมึงมาเอาแล้วกันผ้ามึงอ่ะ จริงๆนี่เรื่องจริง นี่เรื่องจริงเลยนั่งดูคลิปอ่ะโหแบบเฮ้ยคือแบบอินเดียแบบคือมันมันล้ำจินตนาการไปแบบไปแบบ เราคาดไม่ถึงอ่ะ เสร็จอ่ะ ทีนี้ผมก็มานั่งนึกเออเฮ้ยแต่ละประเทศมันก็มีความแบบเออน่ารักน่ารักของเขานะแบบนี่นี่นี่อีกประเทศหนึ่งที่ผมแบบประทับใจมากเลยคือญี่ปุ่น อ่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ผมไปบ่อย เวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการบริการที่แบบ คือเรียกว่าไงดีคือแม่งโคตรประทับใจอ่ะคือบางทีมันบริการเราดีจนเราแบบเรารู้สึกผิดอ่ะ ผมเคยไปร้านรองเท้าร้านหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโอนิสกะ ผมไปใช่ไหมผมก็ไปอ่าผมก็ไปเลือกเลือกเออเฮ้ยอันนี้สวยดีไว้อ่ะอ่ะสมมุติเอาคู่นี้ คู่นี้เออได้ เสร็จพอเราหยิบปุ๊บเขาก็จะมีพนักงานที่แบบ ดูภาษากายก็รู้ว่ามึงพร้อมบริการอ่ะคือเขาจะมาแบบ เออนะอ่ะเราก็แบบว่าเอาโอเคกูชอบคู่นี้แหละบอกเอาคู่นี้ครับแบบขอเบอร์แปดเบอร์แปดเขาแบบ เขาก็หยิบมาแล้วเขาก็ อ่ะมึงมึงนั่งรองนี้มึงนั่งรองนี้ แล้วเขาก็วิ่งไปวิ่ง วิ่งเข้าไปหลังร้าน ตอนไปเนี่ยมันก็ alert เดียวแต่พอตอนพอตอนกลับมามันก็ถือรองเท้าคู่เดิมที่เราให้ไปตะเกีย คือ กูรู้มึงลำบากใจมากมึงไม่มีเบอร์กูใช่ไหม เราก็แบบเราก็เห็นถึงความตั้งใจของเขาแล้วก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ไปตบบ่าเขานะแบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบ โอเคโอเค it's okay โอเคแบบกูเลือกคู่ใหม่ก็ได้กูเลือกคู่ใหม่ให้มึงก็ได้แล้วก็แบบหาโอเคเอาเฮ้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอ่ะหยิบมาคู่นี้ ให้ไปขอเบอร์แปดเหมือนเดิมเบอร์แปดเหมือนเดิมก็ วิ่งเข้าไปหลังร้าน สักพักแม่งเดินออกมาอีก ด้วยรองเท้าคู่คู่ตะกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งมาคุกเข่าหน้าผมอะ แล้วเชื่อป่ะสาบานเลย แม่งน้ำตาคลอ แม่งน้ำตาคลอผมก็แบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ถูกอะแล้วก็แบบ โอ้โหคือเห็นเขาแล้วแบบเราอยากจะเข้าไป อยากจะเข้าไปแบบปลอบเขาอะไอ้เหี้ยกูดูป้ายชื่อมึงเอา ทาเคชิแบบ ไอ้เหี้ย มึง มึงมึงพยายามแล้วแบบกูอยากจะบอกว่า ไม่เป็นไรทาเคชิมึงพยายามแล้ว แบบเหี้ย แล้วแบบเราเราไม่อยากให้เขาแบบกลับไปโดยรู้สึกอย่างเงี้ยเราก็ไอ้เหี้ยกู กูกูซื้อเหี้ยอะไรก็ได้เอากูหยิบกูไม่ได้อยากได้หรอกไอ้เหี้ยเอามึงเอาไปจ่ายตังค์ไป แล้ว เสร็จทาเคชิก็เอาไปจ่ายตังค์โอเคก็ เนี่ยความเป็นญี่ปุ่นแม่ง แม่งแบบมันจะมีอะไรที่แบบเออเฮ้ยเราคาดไม่ถึงแล้วแบบเรารู้สึกผิดเสร็จแล้วญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความประทับใจของผมอีกอย่างหนึ่งอันนี้ขออยากเล่านอกเรื่องไปเลย ผมเคยทำผมทำงานกับบริษัทบริษัทหนึ่งใช่ไหม เอ่อ ถ้าพี่โน้ตอุดมเนี่ยเป็นไอดอลของผม ในเรื่องของความตลก ทีนี้ผมจะมีไอดอลอีกคนหนึ่งเป็นไอดอลของผมในสายเซ็กซี่ สายสวย มีใครรู้จักมุกกี้แซบไหมครับ รู้จักไหม พี่เบนซ์อาบาเช่น่าจะรู้จัก <laughs> อ่ามุกกี้แซบ ผมเคยตั้งปณิธานไว้ว่า เออ <laughs> ผมเคยตั้งปณิธานไว้ว่า ไอดอลของผมสองคนเนี้ยก็คือพี่โน้ตอุดมแล้วก็มุกกี้เนี่ยถ้าชาติเนี้ยสมมติผมได้เจอนะได้เจอตัวเป็นๆเนี่ย ผมตายได้แล้วผมไม่เสียดายเลยชาตินี้โอเคแล้วทีนี้พี่โน้ตผมเจอไปแล้ว เหลือมุกกี้แซบเนี่ย เผอิญบริษัทที่ผมทำเนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบว่าเขาทำแคมเปญ แบบว่า พาดาราหลายๆคนน่ะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับผู้โชคดี อ่าผมก็แบบเฮ้ยแล้วผมก็ได้รู้ว่า เฮ้ยคือหนึ่งในดารานั้นน่ะมีมุกกี้แซบด้วยผมก็แบบเฮ้ยนี่แหละ กูใกล้จะได้ตายแล้วอี พี่โน้ตกูเจอแล้วกูเหลือมุกกี้แซบเนี่ยผมก็โอเคผมก็พยายามผลักดันตัวเองว่าทริปนี้ทริปกับลูกค้านี่ผมต้องไปให้ได้ แล้วผมก็ได้ไป แต่ปรากฏว่าพอตอนไปอ่ะ มันก็มันผมก็ต้องทำงานใช่ไหมผมก็ต้องมีถ่ายวิดีโอมีนั่นนู่นนี่ผมก็ต้องดูแลลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็ไม่ได้คุย ผมก็เออก็ วันหนึ่งก็ผ่านไปแล้วสองวันวันที่สามก็ไม่ได้คุย ผมก็เออนั่งคิดกับตัวเองว่าแบบ เออชีวิตจริงมันก็มันก็คงอย่างนี้แหละเออมันก็ อะไรมันจะ ได้ดั่งใจเราทั้งหมด ทีนี้พอวันสุดท้าย ก่อนที่พรุ่งนี้จะกลับไทยเนี่ย เออมันจะมีตอนที่แบบทุกคนมายืนรวมกันกินข้าวหรืออะไรเงี้ยผมได้ยินเสียงจำได้เลยเป็นเสียงมุกกี้ เขาพูดว่าอุ๊ยเนี่ย ตั้งแต่มาญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ได้ไปดองกี้เลยอยากหาเพื่อนไปดองกี้ ผมก็เอาเฮีย เอาแล้วได้ยินอ่ะ ผมก็ผมก็รีบหันไปเลยบอกว่าเออคืนนี้ไปไหมครับเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน อ่า ปรากฏเขาตอบกลับมาว่า อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้เดี๋ยวคืนนี้นัดกันไปกันผมก็เอ้ยเอาแล้วพระเจ้ายังแบบ ยังยังยังอยากให้กูตายอยู่ <coughs> <laughs> ผมก็รอเลยก็มีการมีการแลกไลน์กันเกิดขึ้นอ่าผมก็ได้แลกไลน์ว่าเออเดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวคืนนี้ไปดองกี้กัน อ่าผมก็ไปผมก็ยังไงคือผมต้องไม่พลาดอ่ะผมไปรอตั้งผมไปรอหน้าโรงแรมตั้งแต่หกโมงอ่ะ คือเออแล้วผมก็ไลน์บอกเขาใช่ไหมบอกเออเนี่ยจะไปเมื่อไหร่บอกได้เลยนะพร้อมเสมออ่ะ ผมก็รอตั้งแต่หกโมงเขาก็ไม่ตอบไลน์นะหกโมงทุ่มหนึ่ง สองทุ่มเงียบ สามทุ่มเฮียร้านแม่งจะปิดหมดแล้วเงียบ จนสามทุ่มครึ่งอ่ะผมก็แบบ ไม่ตอบไลน์ด้วยไม่อะไรทั้งสิ้นจบ ผมก็เอ้ย มันก็อย่างเงี้ยเนาะชีวิตเนาะ กูก็คงต้องอยู่ต่อไป ผมก็โอเคปลงละปลง ผมก็ กะว่าโอเคกูไปเดินดองกี้คนเดียวก็ได้ ผมก็เดินไปอ่ะเดินไปจะไปเดินดองกี้ระหว่างนั้นอยู่ดีพระเจ้าก็ส่งคนมาช่วยเขาเรียกอะไรซึมซับความรู้สึกของผมก็คือเป็นไกด์เป็นไกด์ที่บริษัทผมจ้างไว้ผู้หญิง เขาก็เดินมาอ้าวคุณเอจะไปไหนคะ บอกอ๋อ กะว่าจะไปเดินดองกี้ครับบอกอ๋อดีเลยค่ะเนี่ย กะว่าจะไปเหมือนกันงั้นเราไปด้วยกันนะคะแล้วก็โอ้โห มันก็ชื่นใจขึ้นมาอีกนิดนึงเอาวะอย่างน้อยเราก็ ไม่เดินไปเหงาๆคนเดียว แต่ปรากฏตอนเดินไปไกลๆนั่นน่ะ เสียงไลน์แม่งดังขึ้นมาผมก็อุ๊ย ไลน์ผมก็หยิบมาดูอุ๊ยเฮีย มุกกี้ตอบมา เขาก็ถามว่า จะไปกันยังคะพี่เอบอกอุ๊ย เอาแล้วมึงเอาแล้วผมก็ตอบกลับไปว่าเออ มาได้เลยนะครับผมรอผมรออยู่ที่หน้าโรงแรม เขาบอกโอเคค่ะเดี๋ยวรีบลงไปผมก็อุ้ยตายแล้วมุกกี้ตอบกำลังจะไปเรานึกนึกฝันไปเลยนะว่าแบบโอ้ยเดี๋ยวเดินไปดองกี้กันสองคนได้มีเวลาเดี๋ยวผมจะขอถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ เสร็จแล้วมันก็มาสะดุดนิดนึง อ่ะแล้วอีกแล้วอีกไกลเนี่ย แล้วแบบ อีกไกลนี่มันจะยังไงเราจะยังไงกับมันนะ แล้วผมก็กะว่า ไกด์เขาก็ถามว่าอ๋อคุณคุณเอมีอะไรไหมคะบอกอ๋อ ผมก็กะว่าเดี๋ยวพูดไปอ่ะเขาน่าจะเข้าใจแหละเออเขาน่าจะเข้าใจความเป็นผู้ชายของเราอ่ะ อ๋อพอดีว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมุกกี้จะกำลังจะลงมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปเดินกับมุกกี้ ไกด์แม่งตอบกลับมาว่าอ๋อพอดีเลยค่ะเดินกันสามคนสนุกดี ก็ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่เข้าใจเลยเราก็จะทำยังไงดีวะระหว่างนั้นใจแม่งก็เต้นตุบตับตุบตับคือเขาก็กำลังจะลงมาใช่ไหมคือถ้ามุกกี้ลงมาแล้วเจอ มันก็จบไงก็คือมันก็ต้องเดินไปกันสามคนถูกป่ะแล้วก็เฮ้ยทำไงดีวะมุกกี้ก็กำลังเดินมาแต่เราเราก็ไม่อยากปฏิเสธแบบเออไม่อยากปฏิเสธตรงๆอ่ะเราก็พยายามหาคำที่แบบ คำที่แบบแม่งจะซอฟที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ย เราก็เดินไปหาไกด์ มองตาเขานะแล้วก็แตะแตะที่บ่าเขา แล้วเราก็บอกว่า ขอโทษจริงๆนะครับ ขอผมเดินกับมุกกี้สองคนได้ไหมครับ เฮีย แม่งชา เคยผ่าตัดนะตอนฉีดยาชาแม่งยังไม่ชาขนาดนี้เลยหน้ากูชา แล้วหน้ากูกับหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าใครแม่งจะชากว่ากัน ไกด์แม่งแบบไกด์แม่งหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็อ๋อค่ะ แล้วไกด์เขาก็ค่อยๆเดินเฟดไปตัวแข็งๆอ่ะออกไปอ่ะ แล้วผมก็ โอเคกำจัดไปได้แล้วสรุป <laughs> สรุปมุกกี้เขาก็เดินลงมาครับแล้วเราก็ ไปเดินดองกี้ด้วยกันแต่ก็ไม่ได้มีอะไรผมก็ขอเขาถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ก็เขาเรียกอะไรเสมือนได้มิตรภาพดีๆได้เพื่อนใหม่มาคนนึง แล้วก็ได้ศัตรูใหม่มาคนนึงด้วยก็คือ ก็คือไกด์นี่ <laughs> ป่านนี้ไม่คงเกลียดผมไปแล้ว อ่ะทั้งหมดนี้ที่ที่เล่าที่เล่าเรื่องนี้นะครับ ก็เผื่อเธอคนนั้นจะดูอยู่ นะฮะคือไม่ได้หมายถึงมุกกี้นะหมายถึงอีไกด์นั่นน่ะ <laughs> ถ้าไกด์ถ้าไกด์คนนั้นดูอยู่ขอโทษนะครับขอบคุณครับ
เอมาแล้ว มาไม่เลยครับ
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ยืนเดี่ยวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องกันอีกแล้วนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ ฝากกด subscribe ช่องตรงนี้ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาลองกดซื้อโซดาจากเพจยืนเดี่ยวลาฟโซดากันก่อนนะครับ โซดาของเราดื่มไปแล้วท่านจะ you will never laugh alone นะครับ ขอบคุณครับ